ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยซีซั่น Marvel Zombie จะเป็นซีซั่นที่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาในเกม Marvel Snap นะ นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในซีซั่นที่หลายๆ คนรอคอยกันครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะมาพูดถึงซีซั่นที่ถัดไปจากซีซั่นนี้อีกครับ ก็คือซีซั่นในเดือนพฤศจิกายนนะซีซั่นนี้ก็จะน่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย เพราะว่ามันจะเป็นการมาของพวกตัวละคร Spider ตัวละครเด่นๆที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คือตัวอย่าง Spider-Punk Superior Spider-Man แล้วก็ Spider Noir อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมก็จะมา React แล้วก็มาอ่านความสามารถให้ฟังนะว่าแต่ละตัวมันสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าก่อนที่จะไปดูความสามารถของเหล่า Spider กันเนี่ย ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ กับผลิตภัณฑ์เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming และ cleanser ล้างน้องชาย KAÏ Cleanser ตั้งแต่ผมได้ลองใช้ KAÏ Grooming มาหนึ่งปีเต็มเนี่ยก็บอกเลยครับว่าชีวิตเปลี่ยนไปมากๆ มันตอบโจทย์ให้กับผู้ชายที่ต้องการจะรักษาความสะอาดของน้องชายตัวเองครับ ผมไม่ต้องกลัวที่จะมาจัดการขนในบริเวณน้องชายอีกต่อไป จากที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาจะใช้มีดโกน เครื่องโกนทั่วไปจะต้องมากลัวมันบาด แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะไม่มีเลยถ้าคุณใช้ KAÏ Grooming ด้วยเทคโนโลยี SafeTech ครับ ไม่บาดไม่คันตัวเครื่องกันน้ำใบมีดทำมาจากเซรามิกพรีเมียม ใช้มานาน หนึ่ง ปีเต็มเนี่ยตัวเครื่องก็ยังใช้ต่อได้แบบสบายๆครับ ถ้าใครฟังแล้วสนใจในวันที่ ยี่สิบห้า กันยานี้ ตัวเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming ก็กำลังจะมีโปรโมชั่นลดราคาครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาถึงสิ้นเดือนเลย แล้วถ้าอยากดูแลตัวเองถึงขั้นสูงสุดเนี่ยก็ต้องลองเอาตัว KAÏ Cleanser นี้ไป combo กับตัว KAÏ Grooming ด้วยครับ กับตัว cleanser ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อล้างน้องชายโดยเฉพาะมันลดกลิ่นอับได้มากกว่าเดิมแบบมากๆนะครับเวลาออกไปข้างนอกความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะอากาศร้อนๆก็ไม่กังวลใจอีกต่อไป หอมและสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะตัว KAÏ Cleanser นี้มีสารสกัด salicylic acid ครับที่จะมีส่วนช่วยในการลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดต้นตอของการเกิดกลิ่น ผลลัพธ์ก็คือใช้แล้วไข่หอมสะอาดนั่นเองนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจอยากลองดูแลตัวเองตัว KAÏ Cleanser ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง กลิ่นนะครับ ก็คือกลิ่น refreshing cool แล้วก็ relaxing warm และในวันที่ ยี่สิบห้า กันยานี้ก็กำลังจะมีโปรโมชั่นลดราคาเหมือนกันครับ KAÏ Cleanser จะลดเหลือแค่ขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น โปรโมชั่นมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาถึงสิ้นเดือนเหมือนกัน ใครอยากเข้าคลับผู้ชายดูแลตัวเองนะครับ ก็สามารถเลื่อนลงไปจิ้มลิงก์ร้าน KAÏ Grooming ที่ด้านล่างได้เลย ผมจะปักลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ใต้ description นะครับ ร้านค้าของแท้ของ KAÏ Grooming มีร้านเดียวเท่านั้น ไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะ ถ้าอยากได้ของแท้ต้องจิ้มผ่านลิงก์ที่ผมเตรียมไว้ให้เท่านั้นครับ ไปลองใช้กันดูได้แล้วจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงแนะนำการซีซั่นเดือนพฤศจิกายนครับ กับซีซั่น Spider-Verse ไม่ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่านะ แต่ตัวละครเป็นตัวละคร Spider Spider-Punk ครับ Spider-Punk น่าจะเป็นการ์ดใน Season Pass นะสาม Energy พลัง สอง ครับ ความสามารถคือการ์ดใบนี้จะสามารถย้ายได้ครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมี passive คือทุกครั้งที่การ์ดใบนี้ถูกย้ายไปยัง location ใด จะขโมยพลังต่อสู้ สอง หน่วย จากการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดของฝั่งตรงข้ามในพื้นที่นี้ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ Scream Scream คือเวลาการ์ดฝั่งตรงข้ามย้าย หนึ่ง ครั้งก็จะถูกดูดถูกดูด สอง หน่วยมาให้ Scream Scream ดูด สอง หน่วย ส่วน Spider-Punk คือเวลาย้ายตัวเองไปใน location ไหน จะไปดูดไปดูดการ์ดที่ใหญ่ที่สุดของฝั่งตรงข้ามในพื้นที่นั้น สอง หน่วย ซึ่งความสามารถนี้ไม่ได้จำกัดครั้งในการติดด้วยนะ มันจะความสามารถเหมือนกับ Nocturne อ่ะก็คือตัวมันเองอ่ะย้ายได้ หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าทุกครั้งที่ย้ายอ่ะถ้าเราสามารถย้ายมันด้วยวิธีอื่นนอกเหนือจากตัวมันเองย้าย ความสามารถก็จะยังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นหมายความว่า Spider-Punk สามารถดูดได้หลายรอบมาก ย้ายได้ หนึ่ง ครั้งมันก็จะเท่ากับสาม Energy พลัง หก นะ มี stat ต้นของตัวเอง สอง หน่วย ดูดฝั่งตรงข้าม สอง หน่วย มาเพิ่มตัวเอง สอง หน่วย ลบฝั่งตรงข้าม สอง หน่วย ย้ายได้ครั้งเดียวก็เก่งแล้ว ต้องพูดว่าย้ายได้ครั้งเดียวก็ถือว่าสมเหตุสมผลกับการ์ดค่าได้สาม Energy เออ stat มันประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราสามารถย้ายมันซ้ำได้อีก ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ย้าย value พลังจะเท่ากับ สี่ หน่วย ก็น่าจะเอาไปเล่นใน deck อะไรอ่ะ มันก็ต้องเป็น deck move แบบมีเครื่องมือในการ move การ์ดตัวเองใช่ไหมเล่นกับ Madame Web เล่นกับพวก Sparky เล่นกับใครอะ Ghost Spider นู่นนี่นั่น เอา Spider-Punk ไปเป็น win con ใน deck แบบ Heimdall move อะไรเงี้ยหรอ ก็น่าสนใจนะ แต่มันมันก็คงเก่งแค่ใน deck move อะเนาะ มันไม่น่าสร้างแนวทางการเล่นใหม่ๆขึ้นมาได้ คืออย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายถ้าอยากจะใช้ประโยชน์จากมันเยอะๆ ก็ต้องเอาไปเล่นกับ deck ที่มีเครื่องมือในการย้ายเยอะๆ เออ ซึ่งมันก็คือ Heimdall move อ่ะใบถัดไปครับ The Superior Spider-Man Return ชื่อยาวจังสาม Energy พลัง สี่ ครับ ความสามารถจบ turn ถ้าเรามีการ์ดที่ถูก buff พลังอยู่บนสนาม เราจะได้ หนึ่ง Energy ใน turn ถัดไป ก็ดูปีศาจร้าย turn หนึ่งลงการ์ด buff อะ turn หนึ่งลงแบบชาเวสลงอะไรได้อีกวะ turn สองลงการ์ด buff ให้มีการ์ด buff อยู่บนสนาม turn สามลง Superior หมายความว่าใน turn สี่มี ห้า จี้เลย ก็เป็นแนวทางในการ ramp แบบใหม่ เครื่องมือในการ ramp สำหรับ deck buff พลัง มันได้ หนึ่ง Energy นะ ไม่ใช่ได้ หนึ่ง Max Energy นะ Energy ไม่ได้อยู่ถาวร ถ้า turn ถัดไปโดนใบ turn ถัดไปการ์ด buff พลังไม่อยู่ ความสามารถนี้ก็จะไม่ทำงาน ก็น่าสนใจก็ดูเล่นง่าย เล่นกับ Agony คือการันตี buff ใช่ไหม Agony turn หนึ่ง turn สองลงการ์ดไปให้ Agony buff turn สามลง Spider-Man Superior การันตี ตี ramp Energy ใน turn ถัดไป ใบถัดไปครับ Ezekiel Sims สอง Energy พลัง สอง หลังจากเราเล่นการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงกว่าตัว Ezekiel ในพื้นที่นี้ จะบวก สอง พลังต่อสู้ให้การ์ดใบนี้ และจะย้ายมันไปยัง location อื่น โอ้โหโอ้โหใบใบนี้ดูเก่งมากไหมเก่งเก่งมากไหมวะ เราทำให้ความสามารถมันติดครั้งแรกอะง่ายอยู่แล้ว แค่ลงการ์ดพลัง สาม ความสามารถก็ติดแล้ว Ezekiel ก็จะย้ายกลายเป็น สอง Energy พลัง สี่ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเล่นให้ความสามารถ Ezekiel ติดอีกครั้ง ครั้งที่ สอง ก็คือต้องลงการ์ดพลัง ห้า Ezekiel ก็จะบวกอีก สอง แล้วก็ย้ายกลายเป็นพลัง หก ถ้าอยากให้ติดอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องลงการ์ดพลัง เจ็ด หนึ่งง่ายๆแต่ สอง สามเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมหรือไม่ก็อาจจะเอาไปเล่นกับ deck ที่มีการ์ดพลังต่อสู้สูงๆเยอะๆ เล่นกับ Surtur เหรอเล่นกับ Surtur Ezekiel turn สอง Surtur turn สามความสามารถติด turn สี่ลงการ์ดพลัง สิบ ความสามารถติด turn ห้าลงการ์ดพลัง สิบ ความสามารถติด เล่นเล่นกับ Surtur ไม่แย่นะเนี่ย ก็ดูเป็นการ์ดสอง Energy ที่จะเติบโตไปแบกเลนให้กับเราได้ Scarology ไม่ไม่โดนดิ Scarology มันต้องทำให้ พี่ Ezekiel เป็น สิบ ให้ได้เลยซึ่งถ้าลง Ezekiel turn สอง turn สามลง turn สี่ลง turn ห้าลง มันมันได้แค่ สาม ครั้งใช่ไหมบวก หก สองจี้พลัง แปด ลดสคาไม่ได้ ใบถัดไปครับ Prowler Prowler ยังไม่มี art ว่ะสาม Energy พลัง สี่ ความสามารถเปิดตัวจะเพิ่มการ์ด Thieves Tools สอง ใบขึ้นมือของเรานะครับ เครื่องมือของโจร แล้วก็จะเซตค่าร่ายของการ์ด สอง ใบนั้นเหลือ ศูนย์ หน่วย ถ้าใน turn ที่แล้วเราย้ายการ์ดไว้ ถ้า turn สองย้ายการ์ด turn สามลง Prowler Prowler จะเสกเครื่องมือโจรที่ค่าร่ายศูนย์ขึ้นมือ สอง ใบ เครื่องมือโจรคืออะไรครับมันคือเครื่องมือตรงนี้เหรอ นี่เหรออันนี้เนี่ยปีกปีก Prowler ใช่ไหมอาจจะใช่อาจจะใช่อะเครื่องมือโจรน่าจะหมายถึง pool การ์ดพิเศษที่ Prowler เสกได้เท่านั้น เหมือนกับเมอร์ลินเสกคาถาเหมือนกับอ่าเคบิชอปเสกลูกธนูตัวเอง ใบแรกคือ หนึ่ง Energy ครับ Vibro Shock Gauntlet เราสามารถเปิดตัวจะบวก สอง พลังต่อสู้ให้กับการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงที่สุดของเราในพื้นที่นี้ ใน turn ถัดไปเราจะได้บวก หนึ่ง Energy หนึ่ง จี้ buff บวก สอง แล้วก็บวก หนึ่ง Energy value สูงมาก value สูงโคตรๆถ้า Prowler ความสามารถติดมันก็จะกลายเป็น ศูนย์ จี้ ศูนย์ จี้ buff บวก สอง แล้วก็บวก หนึ่ง Energy เชี่ยเก่งจัด ไม่ต้องโดนลดยังเก่งเลยอ่าอันต่อไปคือ Flight Harness หนึ่ง Energy ความสามารถเปิดตัวบวก หนึ่ง พลังต่อสู้ให้กับการ์ดของเราที่พลังต่อสู้สูงที่สุดในพื้นที่นี้ และจะย้ายมันไปทางขวา ก็เก่ง ก็เป็นการที่สามารถใช้ trigger ความสามารถย้ายของการ์ดตัวอื่นได้ เอาไปเล่นกับ Spider-Punk ก็ได้ เอาไปเล่นกับการ์ดย้ายที่มีประโยชน์ที่มีอยู่แล้วในเกม พี่มิเกล สองศูนย์เก้าเก้า Vulture Dagger อะไรอย่างงี้ก็ได้ บวก หนึ่ง ให้แล้วก็ย้ายไปทางขวา หนึ่ง จี้ก็เก่ง ศูนย์ จี้ก็เก่ง ใช้ง่ายเกินเมื่อวานเครื่องมือโจรอ่ะแล้วก็ใบสุดท้ายที่มีนะตอนนี้นะน่าน่าจะมีแค่ สาม ใบนะผมคิดว่าอ่ะ Remote Mine หนึ่ง Energy ความสามารถเปิดตัว ลบพลังต่อสู้การ์ด สอง ใบของฝั่งตรงข้ามที่มีพลังต่อสู้สูงที่สุดในในพื้นที่นี้ สอง หน่วย ก็หมายความว่าจะลดตัวที่ลดตัวที่สูงสุด สอง อันดับเหรอ Afflict the two highest power enemy card น่าน่าจะ สอง อันดับใช่ไหม มันก็คือ หนึ่ง Energy ลบ สี่ ใส่ฝั่งตรงข้าม ถ้าความสามารถ Prowler ติดคือ ศูนย์ Energy ลบ สี่ ใส่ฝั่งตรงข้าม ไอ้เชี่ยเก่งเกินปะวะ ดูปีศาจร้ายมากพี่ Prowler ใบต่อไปคือ Spider Noir สี่ Energy พลัง สี่ ครับความสามารถเปิดตัวถ้าการ์ดใบอื่นๆ บนสนามของเรา มีค่าร่ายรวมกัน แปด หน่วยแบบเป๊ะๆ Spider-Man Noir จะดึงการ์ดที่อยู่บน top deck ของเรา มาบนสนามในพื้นที่ที่ Spider-Man Noir อยู่ และเซตพลังของมันเป็น แปด หน่วย ต้อง แปด หน่วยเป๊ะๆนะครับ หมายความว่าต้องเป็น deck เล่นตาม curve เหรอ มันไม่รวมตัวเอง มันไม่รวมตัวเอง Other card ก็คือ turn หนึ่งลง หนึ่ง จี้ turn สองลง สอง จี้ turn สามลง สาม จี้ จะมีเท่าไหร่จะมี หก turn สี่ต้องลง สอง จี้ แล้ว turn ห้าถึงลง Spider-Man Noir ได้ อ่าอาจอาจจะต้องเล่นกับพวกโทเค็นเอออาจจะต้องเล่นกับพวกโทเค็นเล่นกับ Mister Sinister เหรอ turn หนึ่งลง หนึ่ง turn สองลง Sinister เราจะมี ห้า ใช่ไหม Sinister สองใบคือ สี่ บวกกับ หนึ่ง turn หนึ่งเป็น ห้า turn สามลง สาม จี้ จะมี แปด พอดีทำให้ความสามารถติด turn สี่ได้ เล่นไม่ได้ที่เต็ม มันไม่ได้นับในเลนตัวเองครับ มันนับทุกใบบนสนาม มันนับทุกใบบนสนามไม่ได้นับพื้นที่ตัวเอง โอ้โห แล้วนอกนอกเหนือจากกรณี Sinister เล่นกับอะไรได้อีกอะเล่นกับซูเหรออ่า Squirrel Girl turn หนึ่ง Squirrel Girl มีกระรอก สาม ใบ สาม จี้ turn สองลง สอง มี ห้า turn สามลง สาม มี แปด นี่ไง Squirrel Girl Mister Sinister ทำให้เป็น แปด ใน turn สี่ได้ เล่นกับ Shanna เชื่อมันเก่งจริงวะเล่นกับ Shanna turn สามเสกหนึ่งจี้สามใบ เท่ากับสามบวกสามคือหกอ่ะ turn turn สองลงสอง turn สาม Shanna turn สี่ Spider-Noir ได้ไอ้เหี้ยเล่นยากเกินไปวะมันต้องจัด deck ยังไงวะยังคิดภาพไม่ออกเลยว่าเล่นกับ deck อะไรอ่ะคือแบบเล่นกับ Shanna ได้เล่นกับ Sinister ได้แต่แต่เราจะจัด deck ยังไงให้มันเป็นประโยชน์อ่ะมันต้องดึงตัวอะไรออกมามันถึงจะคุ้มอ่ะไอ้เหี้ยมันมันต้องดึงแบบ Brood ดึง Sinister ออกมาจาก top deck อ่ะมันถึงจะคุ้มมันถึงจะเก่งอ่ะใช่ไหมคิดคิดไม่ออกเลย <laughs> คิดไม่ออกเลยท่ายากเกินวะใบถัดไปครับ Man Spider Man Spider ห้า จี้พลังหนึ่งครับความสามารถเปิดตัวจะรวมร่างการ์ดใบล่าสุดที่เราเล่นกับการ์ดใบนี้ เมื่อการ์ดใบนี้รวมร่างกับอะไรก็ตามแต่จะ double พลังต่อสู้ของมันว้าว นี่คือแกนหลัก deck รวมเหรอ ก่อนหน้านี้ deck รวมร่างนะครับ deck Merges เนี่ยไม่มีแกนหลักไม่มีวิธีเล่นมาตลอดนะ พวกการ์ดอย่าง Hulkbuster การ์ดอย่าง Peni Peni Parker Agony อะไรเงี้ย ส่วนมากก็คือแบบเออไปไปเสริมการ์ด buff ไปเป็นการ์ด buff เสริมพลัง deck อื่น แต่ตอนนี้อาจจะเล่นได้แล้วเหรอ turn ห้าลงมาคือรวมร่างกับการ์ดใบล่าสุดที่เราเล่นเลย สมมุติว่า turn สี่เล่นการ์ดพลัง สิบ ได้ turn สี่เล่น Typhoid Mary อะ turn ห้าลง Man Spider Man Spider กิน Typhoid Mary พลังกลายเป็น สิบเอ็ด แล้วความสามารถ passive ทำงาน double พลังกลายเป็น ยี่สิบ ไม่แย่นะยี่ยี่สิบสอง ด้วยใช่ turn หกก็ปิดด้วย Taskmaster เหรอ combo ที่คิดออกก็คือ turn ห้าต้องทำให้ Man Spider ตัวใหญ่ ๆ ให้ได้ แล้ว turn หกก็ Taskmaster ก๊อปดูดูเก่งนะเนี่ย ดูน่าสนใจนะสำหรับ deck รวมร่างแพ็กเกจรวมร่างในเกมตอนนี้ก็ถือว่ามีพอสมควรไหมเล่นกับ Agony เหรอ Agony set ไว้ turn หนึ่งไม่ทำอะไรกับ Agony เลย รอ turn ห้าลง Man Spider เล่นกับ Peni Parker Peni Parker ramp turn สอง Penny turn สาม Spider turn สี่ลง Man Spider ได้เลย turn สี่ลง Man Spider ก็จะมากิน Penny ที่รวมร่างกับ Spider turn ห้าก็จะเหลือเวลาให้เราไปเล่นการ์ดแบบ Hulkbuster รวมร่างกับ Man Spider อีกก็น่าสนใจทำให้มันใหญ่อะทำได้แหละ แต่มันจะเล่นได้จริงไหมก็รอดูอีกทีนึงแล้วกัน แต่น่าน่าเล่นนะครับ น่าเล่นน่าสนใจ น่าสนุกใบถัดไปครับ Hydro Man ห้า Energy พลัง แปด เที่ยวคู่แข่ง Sandman เหรอ ความสามารถเปิดตัวครับ จะเซตค่าร่ายของการ์ดที่อยู่บน top deck ของทั้งสองฝั่งให้กลายเป็น หนึ่ง เซตค่าร่ายของการ์ด top deck สองฝั่งให้เหลือแค่หนึ่ง good card อ่ะผมผมมองเป็น good card ว่ะ เล่นกับ สาม เอ็ม เหรอ ก็คือ turn สามเราก็ สาม เอ็ม ของเรา turn ห้าเราก็ลง Hydro Man ได้แบบไม่ต้องกังวลว่าฝั่งตรงข้ามจะลดตัวอะไรเก่งๆ หรือเปล่า จะมีแค่ฝั่งเราที่ได้ลดก็ good card คิดนอกเหนือจากนั้นไม่ออกแล้วใช่ไหมมี combo อะไรให้เล่นอีกอะไม่มีอะหรือต่อให้มีมันก็เป็น combo meme ทำยากมากๆ คิดว่ามันน่าจะถูกเล่นในฐานะ good card คู่กับ สาม เอ็ม นั่นแหละ ยังมีอยู่นะครับ สาม จี้พลัง สาม ครับ Chameleon ความสามารถเปิดตัวจะ Copy ข้อความของการ์ดอีกใบหนึ่งที่เราหงายในพื้นที่นี้ turn นี้ก็หมายความว่าก่อนหน้าที่ Chameleon จะหงายออกมาเนี่ยเราหงายตัวอะไรก่อนหน้ามัน มันจะ Copy การ์ดตัวนั้น turn สุดท้ายลง Surfer ก่อนแล้วลง Chameleon ตามไปในเลนเดียวกัน Surfer หงายแล้ว Chameleon หงายตาม Chameleon ก็จะ Copy ความสามารถของ Surfer Surfer สองใบ เล่นเล่นกับ Cerebro ก็ได้ใช่ พวก deck ที่มันอยากเล่น play ปิด turn สุดท้ายอ่ะ เอาไปใส่ได้หมด เล่นกับ Cerebro สามมา Cerebro turn สุดท้าย แล้วก็ตามด้วย Chameleon หงายมาก๊อป Cerebro ใช้ง่ายกว่าคาราบาวเออใช้ง่ายกว่าคาราบาวเยอะเลย มีอีกไหมอ่ะมีการ์ดคาถาสองใบคือ Web Sling ครับหนึ่ง Energy เราสามารถเปิดตัว turn ถัดไปเราสามารถย้ายการ์ดของเราในพื้นที่นี้ออกไปจากพื้นที่นี้ได้ Web Sling ถ้าใครเล่น Snap มานานจะรู้ว่านี่คือนี่คือ Space Stone นี่คือ Space Stone กลับชาติมาเกิดใหม่ ลงปุ๊บนะครับ จะทำให้การ์ดในพื้นที่ที่ Web Sling ลงเนี่ย ถูกย้ายได้ หนึ่ง ใบ ย้ายไปยังพื้นที่อื่นได้ใน turn ถัดไป โอ้ก็เครื่องเครื่องมือย้ายเพิ่มเติมอ่ะเออเครื่องมือย้ายในเกมตอนนี้มันเยอะมากเลยว่ะ คือหมายถึงในในอนาคตแล้วกัน เท่าที่เราเห็นตอนเนี้ยที่ที่จะถูกเพิ่มเข้ามามีเยอะมากเลย มันกำลังจะกลายเป็นยุคสมัยของ deck ย้ายในอีกไม่ช้าไหมเครื่องมือในการย้ายมันเต็มไปหมดจริงๆว่ะ อันนี้ก็คือเล่นง่ายมาก การ์ดที่ต้องการย้ายแล้วจะเป็นประโยชน์ของเรามันอยู่ turn ไหน เราก็ลง Web Sling ใน turn นั้น turn หน้าก็ย้ายได้ ใช้แล้วไม่กินที่ไม่ค้างอยู่บนสนาม เหลือช่องให้ไปเล่นอย่างอื่นเพิ่มเติม เออแต่ว่าในในเกมมันก็มี Mercury อยู่เนาะ ถ้า deck ย้ายบ้าคลั่งก็จะมี Mercury มาคอยควบคุม น่าสนใจเล่นกับ deck move ได้ทุกประเภทอ่ะ อาจจะยกเว้น Bounce แล้วกัน เพราะว่า deck Bounce ไม่น่าจะอยากใช้การ์ดคาถา deck Bounce น่าจะอยากใช้การ์ดที่มันที่มันยกขึ้นมือขึ้นลงขึ้นลงได้ใบถัดไปคือ Deafening Chord หนึ่ง Energy Deafening Chord ครับ พี่พังตีกีตาร์ความสามารถเปิดตัวจะลบพลัง หนึ่ง หน่วยให้กับการ์ดฝั่งตรงข้ามที่มีค่าได้ สาม หรือว่าต่ำกว่า และหลังจากนั้นจะลบข้อความของมันทิ้งไปเลย ลบล้างข้อความทิ้งไปเลย โอ้โห โอ้โหปีศาจร้ายไหมเนี่ยหนึ่งจี้ ใบได้หมดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม จี้ win con อะไรก็ตามแต่คุณลองพูดออกมาใบตีหน้าได้ ใบมอร์เบียสใบใบซันสปอตใบได้แทบจะทุกอย่างปีศาจร้ายมันคือ mini Red Guardian เนอะได้ได้ได้ใบเดียวนะใบได้ใบเดียว เท่านี้สำหรับการ์ดในซีซั่นเดือนพฤศจิกายน หลังจากซีซั่นซอมบี้จะเป็นซีซั่นนี้นะซีซั่นสไปเดอร์แมนก็เท่าที่อ่านอ่านมาไม่ไม่มีใบไหนซึมเลยไหม วิมีมีมี <laughs> มีมีมีน่าน่าจะมีใบหนึ่งน่าจะมีใบหนึ่งที่อาจอาจจะซึม ส่วนใบอื่นเนี่ยดูน่าเล่นหมดเลย อุ้ยเฮ้ยมีจะมีชางฉีใบใหม่มาวะแชทอ่าพวกมังกรนี่มันคืออ่ามาจากเล่มชางฉีใช่ไหมจะมีชางฉีตัวใหม่มาว่ะชางฉี Master of the Ring ใครเป็นแฟนคลับชางฉีแล้วเบื่อชางฉีในฐานะการ์ดเทคใกล้แล้วอีก สามสี่ เดือนอาจจะได้เห็นชางฉีในเวอร์ชั่นที่เป็น core หลักของ deck ชางฉี Master of the Ring